สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับวันนี้มีทั้งหมด 3 รายการนะครับ ไปเริ่มที่รายการแรกเลยนะครับรายการมวยดีวิถีไทยนะครับทางช่อง PPTV 36 นะครับก็มาตอน เที่ยง 15 นะครับคู่ที่1นะครับยอดมงคลจอเมืองศรีนะครับวันนี้เจอกับยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้นะครับ ยอดมงคลนักชกจากสุรินทร์นะครับประเภทมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับไฟล่าสุดมีชนะยิ้มสยามมาขณะที่ยิ้มสยามนะครับก็มวยจากสุรินทร์เหมือนกันนะครับซ้อมสวนอาหารปีกไม้ที่สระบุรีไฟล่าสุดก็มีแพ้พลอยมงคลก่อนหน้านี้ก็ ชนะเจ้าพลอยมงคลมานะครับคู่นี้ชอบไปที่ยิ้มสยามนะครับขณะที่คู่ที่2นะครับสิงห์ใต้ออุดรนะครับเจอกับเพชรนินมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมนะครับสิงห์ใต้นี่มวยจากนครศรีนะครับก็ ซ้อมสอพันรังสีที่สุราษฎร์ธานี ก็ประเภทมวยขวาเข่าในดีปั้มตีแข็งแรงครับผลงานไฟล่าสุดมีแพ้น็อกเจ้ามาวินนะครับขณะที่ นินมังกรนะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้ามาเฟืองนะครับนี่คือผลงานของทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าสิงห์ใต้นะครับสิงห์ใต้ออุดอุดรนะครับแล้วก็คู่ที่3ครับเบอร์แดดไฟเนชั่นหัวหินนะครับวันนี้เจอกับเอกบุรพาโอลูกอูนะครับก็เบอร์แดดนักชกจากอิหร่านนะครับต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้กับเจ้าเอกบุรพานะครับชก124ต่อ125นะครับเบอร์แดดเนี่ยไฟล่าสุดชนะนอกยกที่1เจ้าลุ่งลาวีมาขณะที่เจ้าเอกบุรพาไฟล่าสุดก็ชนะนอกยกที่1เจ้าเพชรยุพินมาคู่นี้มีโอกาสนับน็อกกันนะครับให้เลือกยังชอบไปที่เจ้าเบอร์แดดนะครับส่วนคู่เอกนะครับอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่นะครับวันนี้เจอกับทูมอโรเกียรติทรงฤทธิ์นะครับอนุวัฒน์ก็มวยจากพัทลุงนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือดีนะครับครบเครื่องเลยไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่3เจ้าเพชรทวีศักดิ์นะครับขณะที่ทูมอโร่นะครับก็มวยจากบึงกาฬนะครับซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์นะครับอยู่กับทีมงานเสียเบนไฟล่าสุดมีแพ้ยอดกตัญญูก่อนหน้านี้ก็แพ้เพชรจักรจันทร์นะครับคู่นี้ยังชอบลูกเก๋าชอบตีนซ้ายของเจ้า อนุวัฒน์นะครับอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่ส่วนรายการที่2นะครับรายการ มวยไทย7สีนะครับก็มาตอนบ่าย 2:30นะครับแฟนมวยเริ่มเข้าดูได้แล้วนะครับแต่ว่าดูไม่เยอะนะ คู่ที่1นะครับ บัวเลงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับเจอกับเพชรบริสุทธิ์เกียรติต้นแก้วนะครับคู่นี้ชกกัน115นะครับบัวเลงนองมวยจากกาฬสินธุ์นะครับผลงานไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่2เจ้ายอดพยัคฆ์นะครับขณะที่เพชรบริสุทธิ์นะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีชนะภูผาก่อนหน้านี้ก็ไปชนะเจ้าเพชรกองกอยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรบริสุทธิ์นะครับเพชรบริสุทธิ์เกียรติต้นแก้วนะครับส่วนคู่ที่2นะครับนินจาเต่าสจโต้งปลาจีนนะครับวันนี้เจอกับเจ้าศิลาเพชร POK PVC นะครับ เจ้านินจาเต่าเนี่ยมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อันสุขุมวิทนะครับก็ผลงานไฟล่าสุดนินจาเต่านะครับก็มีชนะเพชรอานนท์ก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกยกที่3เจ้าทองลำพูนนะครับ ขณะที่คู่ชกนะครับศิลาเพชรนะครับก็มวยจากประจวบนะครับซ้อมปอเพชรไข่แก้วนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้เจ้านิเชานะครับแพ้นิเชาคู่นี้ชอบที่ศิลาเพชรนะครับศิลาเพชรส่วนคู่ที่3นะครับมาหิน <coughs> นักบินอะไหล่ยนต์นะครับวันนี้เจอกับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับมาหินนี้ก็มวยจากยโสธรนะครับคู่นี้ชกกัน118ซ้อมอยู่กับทีมงานเกียรติเพชรนะครับมาหินประเภทเดินหน้าท้าชนบูดูดันนะครับผลงานไฟล่าสุดมีชนะเจ้าเพชรสังวาล ขณะที่ทศกัณฐ์นะครับทศกัณฐ์นี่มวยจากนครศรีนะครับก็ซ้อมสอบภูมิพัฒน์นะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะแก่นเหล็กนะครับแก่นเหล็กสอโชคมีชัยคู่นี้ชอบไปที่เจ้ามหาหินนะครับและก็คู่เอกนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับเจอกับเจ้าสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนนะครับหลานชายของพันพยัคฆ์แล้วก็เขี้ยวพยัคฆ์นะครับคู่นี้ยังชอบลูกเก่าของเจ้ายอดบัวงามนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับส่วนอีกหนึ่งรายการช่วงเย็นนะครับศึกท่อน้ำไทย เกียรติเพชรนะครับที่ราชดำเนินนะครับคู่รองเพชรบุญชอบสภาราชเจอกับนพเดชช.ห้าพยัคฆ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรบุญชอบนะครับและก็คู่เอกนะครับเพชรภาสโสพิษนะครับเจอกับพยัคฆ์อุดรออุดรหรือว่าเจ้าเทิดเกียรติสสปกรณ์เดิมนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรภานะครับเพชรภาสโสพิษนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ